ไปครับตามไปดูแกหน่อย แกบอกว่าจะไปซื้อกับข้าว เดี๋ยวเราตามไปดูแกว่าจะไป จอดตรงไหนครับประมาณไหนเนาะ พี่วงสามล้อพเนจรครับ <laughs> เลื้อยเป็นงูครับอันตรายครับผมนี่ฮะ อันตรายมากเลย แกว่าจะไปซื้อไก่ตรงไหนหน่อยหรือแกเห็นไก่หรือยังแกแอบไปยังเนี่ย แกว่าประมาณกิโลหนึ่งครับ แกไปเรื่อยๆของแกแหละครับ แต่ก็น่าสงสารครับเนาะบอกว่าเจอผม เป็นอาทิตย์แล้วครับยังไม่ได้อาบน้ำเลยโอ้โหไม่รู้อยู่ได้ยังไงหรอกพี่เอ้ยเนาะ รถเสียสองวันครับจอดอยู่รถเสียวันผมไปไม่เจอไม่ทันเมื่อวานเนาะ เมื่อวานผมไปไม่ทัน แกออกมาก่อนแกว่ามันนอนอยู่สถานีรถไฟ สถานที่มันแคบ แกก็หุงข้าวหุงหาเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้กินข้าวครับ อาจจะมาซื้อไก่กินว่างั้น โอ้ชีวิตแกครับเนาะบางคนก็ถือว่ารังเกียจบางคนก็ เนาะบางคนก็เข้าใจครับผมก็เข้าใจหลายๆท่านเนาะเข้าใจ เอฟ ซี ทุกๆคนเข้าใจผู้ชมที่เข้ามาดู บางคนว่าทำไมไม่เอาขยะทิ้งผมก็ว่ามันเหมือนท่านทุกท่านครับว่าไม่เอาขยะออกขายให้มันเหลือเบาที่สุดครับ แต่ของที่อยู่ด้านหลังลากพ่วงเนี่ยคือเป็น อ ของครับที่แกสะสมไว้ซ่อมรถครับแต่ว่าทางด้านหน้าเนี่ยคือที่นอนแกนะครับผม ทรัพย์สมบัติแกหรือว่าของของแกอยู่ด้านหน้าครับเป็นอุปกรณ์ ที่หลับที่นอนเนาะ อยู่ข้างหน้าครับ แกว่าแกหมดอีกแล้วแฟบเนาะ ถ้าแก อยากได้อะไรแกบอกว่าแกหมดพอดี <laughs> เดี๋ยวเอามาให้แกครับถ้าเจอแกอีกเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูพี่วงวิ่งหากินอยู่รอบเมืองครับ อีกสักคลิปหนึ่งครับผมเนาะ มาแล้วก็ทำ คลิปให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันว่าแกใช้ชีวิตยังไง นี่แกขับไปด้วยแกตาแกก็มองไปด้วยครับชำเลืองหาของเก่าไปด้วย แล้วก็จะไป ซื้อข้าวซื้อไก่ว่างั้น ซื้อไก่กินกับข้าวเพราะว่าซื้อไก่นี่น้องหมาได้กินด้วย ตัวเล็กได้กินด้วยครับ เราก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรแกนะครับเราก็ ขี่รถ ตามแกไปก่อนเนาะ จะไปดูว่าแกจอดตรงไหนโอ้โหครับดูครับอันตราย ถนนเล็กๆแกไม่กล้าไปแล้วครับเพราะว่าแกรู้ว่ารถแกเป็น ไม่ถูกกฎหมายแล้วก็วิ่งไปก็เหมือนกับว่าเพื่อนร่วมทางนี่ อันตรายไปด้วยครับ เมื่อวานก็ได้ เอฟ ซี ก็ได้ บอกครับว่ามี เอฟ ซี บางท่านก็ซื้อขนม ให้ ซื้อน้ำดื่มให้ครับแล้วก็ ตัวที่ จะเอาเหล็กเพลาเพลาไปเชื่อมนะครับตัวเหล็กเพลากลางไปเชื่อมนะ เพลาของแกนะไปเชื่อมก็เจ้าของร้านก็เชื่อมให้ฟรีก็ไม่ได้เอาอะไรเนาะ แกให้เชื่อมเชื่อมฟรีครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ดีก็ให้บริจาคเงินให้อีกครับหลายร้อยบาทอยู่ เนาะแกก็ถือว่าโชคดี เขาว่าเขาเห็นในสื่อเห็นในคลิป เห็นในโซเชียลเนาะ ก็เลยสงสาร เนาะ มีทั้งความสงสารและหมั่นไส้แกว่าแกไม่อาบน้ำครับเนาะ แกบอกว่าแกไม่มีเวลาหาที่อาบไม่ได้ ไม่รู้แกพูดจริงหรือพูดเล่นหรอก แต่ตั้งเจอผมมายังไม่ได้อาบน้ำนะครับเป็นอาทิตย์แล้ว <laughs> ยอมยอมยอมแกจริงๆนะ อ่ะแล้วก็ตามแกไปดูก่อนว่าแกจะจอดตรงไหน แกว่าแกต้องจอดแล้วแกเดินนะครับหาที่มุมจอดดีๆแล้วก็เดิน น่าจะได้กินข้าวก่อนครับกินข้าวเสร็จก็น่าจะได้ เดินหาของเก่ามาแกโอ้โหเนี่ย ลำบากตอนหลบรถนี่แหละครับแกลำบากตอนหลบรถนี่แหละว่าถ้ารถจอดข้างทางก็จะหลบ เป็นลูกพ่วงเนาะมันก็ไหลไป อ่าตรงนี้ก็ถ้าโล่งหน่อยก็ จะบิดแรงหน่อย รถแกแหละผมว่าซ่อมทั้งปีแน่นอนไม่มีอะไรสมบูรณ์นะครับรถแกน่ะ เดี๋ยวประเดี๋ยวประดาวได้ซ่อมหมดปีเนี่ยนะครับผม จะหมดเพราะค่าซ่อมมาค่าน้ำมันเนี่ยแหละฮะ ทางมันจะเริ่มแคบลงครับนี่เนาะ เมื่อวานตามหาแกครับตอนเย็น เราไม่เจอ วันนี้ ไม่ได้ตั้งใจตามหาครับจะกลับบ้านครับ เพราะว่าผมต้องมา ขายของในเมืองช่วง ช่วงเช้าครับเราจะกลับไป เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำครับแต่งตัวใหม่ ประมาณสองโมงกว่าๆแล้วก็ออกจากเมืองครับพอดีเจอเกซีเกตพอดีครับเนี่ย ไอ้ตามหาไม่เจอครับ ไอ้ที่ไม่ตั้งใจตามเลยเจอครับผมเนาะ ตอนเราจะกลับบ้านอย่างนี้เจอ ตอนตั้งใจตั้งตั้งตาหาเนี่ยไม่เจอครับ อยู่ดีๆก็มาเจอกันเหมือนเดิมครับเนาะ เวลาตามไม่เจอ เวลาอย่างนี้เจอครับ ไปพี่วง ค่อยๆไปครับ ไปเรื่อยๆ ผมจะพาไปดูว่าแกจะจอดตรงไหนครับ แล้วก็ได้จะได้แยกย้ายเลยครับ ไม่รู้ว่าเย็นนี้แกจะนอนไหนไม่รู้หรอกครับ เอฟ ซี ก็ใจดีนะครับผมเนาะ เอฟ ซี ที่เห็นแกรถเสียอะไรตรงไหนก็ซื้อน้ำ เมื่อวานมี เอฟ ซี ซื้อน้ำให้สามแพ็คครับ แล้วก็มีตัว เงินแล้วก็มีสิ่งของ แล้วก็ซ่อมรถให้ฟรีโอ้เนาะ เนี่ยคนไทยไม่ทิ้งกันครับ คนไทยยังช่วยกัน หยิบยื่นให้แกเล็กๆน้อยๆ แล้วแกก็ไม่มีอะไรเนาะ แกก็ มีแต่อย่างเงี้ยสามล้อคู่ใจแกไปเรื่อยๆครับ ซ่อมไปด้วย แล้วก็ ซ่อมไปด้วย หาของเก่าไปด้วยครับ ไปครับพี่น้องไปไปไป วันนี้วันอาทิตย์รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ขับมาสิบนาทียังไม่ถึงที่หมายครับ กิโลนึงเนี่ยสิบกว่านาทีแล้ว จะสิบนาทีแล้วนะ เครื่องนี้ร้อนระอุนะครับ เพราะว่าแบกสุดๆครับ ถ้ารถ บรรทุกได้สามสิบตันเนี่ยก็แบกกันห้าสิบหกสิบตันครับ อันนี้แบกกันจริงๆครับผมเนาะ นี่ความเร็วของแกได้เต็มนี้ครับ เต็มที่แล้ว จะมานำเสนอชีวิตของอีกคนที่ เขาลำบากแง่มุมอีกคนหนึ่งอีกคนที่เขา ทำมาหากินโดยการ หาของเก่า ครับผมนะ วิถีชีวิตแกก็ อย่างนี้ฮะเนี่ย เร่ร่อนนอนไม่วันหนึ่งไม่เคยซ้ำครับเนาะ นอนไม่เคยซ้ำสองคืนนอกจากรถเสียครับผม ในวันก็แกอยู่ก็คืออยู่สองวันเลยเสียแองแมงอยู่สองวันครับเผาขาด ก็ขาดรายได้ว่างั้น ไม่รู้แกจะไปจอดตรงไหนครับ ก็ตามไปไปดูก่อนนะ ว่าแกซื้อไก่ประจำว่างั้น ตรงไหนก็ไม่รู้ คือว่าแกนอนบ่อยแถวนี้ครับแกรู้เส้นทางครับ แต่ไม่รู้ว่าแกจอดตรงไหนครับ เราก็ไม่เคยมากับแกนะ ผมเดาว่าแกต้องหาที่โล่งๆ ที่เป็นป่าๆครับที่จอดได้นะ ขับมาสิบสิบนาทีสิบกว่านาทีแล้วครับผม ยังไม่ถึงที่หมายที่แกจอดนะครับ ระยะทางหนึ่งกิโลเนี่ยแกวิ่งไปสิบนาทีเลยนะครับผม สมมติถ้าวิ่งสามสิบโลคิดดูสิครับพี่น้อง สามร้อยกว่านาทีนะครับผม แล้วก็วิ่งแบบ คิดได้ว่าไปแบบ อัดตลอดไปนะครับต้องหาที่จอด พักความร้อนแล้วก็ไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพี่วงกันต่อครับยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางนะครับสิบกว่านาทีแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ